เดินมาเร็ว
เดินไปค่ะ
อยู่ห้องไหนวะ
2325ไหม
3
2 2523ไหม
ใช่
อันไหน
3 5 0
ป่าเดินไป
3
ไปอีกเดินไปอีกเดินตรงไปอีก
ใช่
อ้าวเดินไปสิพ่อจะถ่ายให้
ห้องอะไรนะ
2523ค่ะ
3523เหรอ
2523
2523เหรอ
252T
2523เหรอ
yeah
โอเค
อ่ะตรงไป
ว่า ฮะ
เดินไปสิพ่อถ่ายให้ตรงไป
ว่าดูก่อนมันมีห้องไหนว่ามองไม่เห็นเลยต้องอยู่ฝั่งโน้นแน่ๆนะ มันต้องอยู่นั้นนะ
อืม
ไปดูก่อน
อันนี้ 26
แต่ ใช่36อันที่36เหรอ
อืม
ไหน ว่า ไปไหนอะ ว่ามองไม่เห็นเลยไม่มี
นี่ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้หรือเปล่า
ไหน อันนี้53อ่ะ
252T ไหม
ไฟสุดทีใช่
โอเค
25 2 T
อืม ไป เข้าไป
อันนี้ห้องครอบครัวเหรอ
อืม
เหมือนที่เราไปเหรอ ไอ้มันคือรองเท้าใครเนี่ย
เอาแม่ไง
ทำไมถึงมาอยู่นี่อ่ะ
อ่ะ
เมื่อกี้ใครถอดไว้เนี่ย แม่เหรอ แม่ไม่เอาไว้อ่ะ โอ้เย็นมากเลย พ่อ
ขา
หนูอยากดูการ์ตูน นะ